คุณผู้ชมคะถ้าจู่ๆดิฉันเกิดป่วยกระทันหันขึ้นมาแล้วก็ต้องไปรักษาโรงพยาบาลเดชาแต่ปรากฏว่ารู้ทีหลังว่าทั้งโรงพยาบาลมีคุณหมออยู่แค่คนเดียวแล้วก็ไม่มีแผนกอื่นที่พร้อมจะให้บริการรักษาผู้ป่วยดิฉันก็คงจะตกอกตกใจไม่แพ้กับผู้ป่วยรายอื่นๆที่เพิ่งทราบข่าวการปิดตัวโรงของโรงพยาบาลชั่วคราวนะคะแล้วโรงพยาบาลนี้ ให้บริการรักษาผู้ป่วยมานานแล้วถึง สี่สิบ ปีเจ้าของก็เป็นคุณหมอที่มีชื่อเสียงคือคุณหมอเดชาสุขารมค่ะคนในข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูประวัติของคุณหมอเดชานิดนึงค่ะเพราะว่าท่านเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีบทบาททั้งแวดวงการแพทย์แล้วก็การเมืองมานานแล้วเดิมที่คุณหมอเดชาเป็นคนพื้นเพอยู่ที่กรุงเทพมหานครตอนเรียนก็ไปจบจากคณะแพทยศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยมหิดลไปเรียนอยู่ที่โรงเรียนเสนาธิการทหารเรือนะคะแล้วก็เวชศาสตร์การบินของกองทัพอากาศด้วยส่วนการรักษาผู้ป่วยนะคุณหมอก็มีประสบการณ์ไปประจำอยู่หลายโรงพยาบาลทั้งที่โรงพยาบาลศิริราชโรงพยาบาลราชนาวีโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าแล้วก็ยังเป็นผู้บังคับกองร้อยนาวิกโยธินสัตหีบจนได้รับพระราชทานยศเป็นนาวาโทส่วนเรื่องของครอบครัวคุณหมอก็ไปแต่งงานกับคุณทิพย์สุดานะคะจนมีลูกด้วยกันสามคนแล้วก็มีลูกชายคนหนึ่งคือคุณแจ็คพรเดชาสุขารมตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วค่ะส่วนการมาจับธุรกิจโรงพยาบาลจริงๆจังๆเนี่ยไปเริ่มเอาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะอยู่ที่ถนนศรีอยุธยานะคะแล้วก็เปิดดำเนินการมาจนกระทั่ง สี่สิบ ปีแล้วในปัจจุบันแม้ว่าจะเป็นคุณหมอที่เป็นนักบริหารแต่ในแง่ของบทบาทการเมืองคุณหมอก็โดดลงไปเล่นในสนามการเมืองเหมือนกันคุณผู้ชมคุณหมอก็เลยตัดสินใจค่ะเข้าไปเป็นผู้อำนวยการประชาสัมพันธ์ของพรรคกิจสังคมก่อนจากนั้นก็เลยลงไปสมัครสสกรุงเทพในนามของพรรคก้าวหน้าอยู่หลายครั้งแต่ก็ต้องสอบตกทุกครั้งไปเลยทำให้คุณหมอตัดสินใจเบนเข็มออกไปต่างจังหวัดแทนมีคนชักชวนไปค่ะก็คืออดีตสสกาญจนบุรีของพรรคชาติไทยคือพลตำรวจโทจำรัสมังคลารัตน์จากนั้นคุณหมอเลยย้ายไปอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะช่วงนั้นก็ไปเดินสายแนะนำตัวให้คนในเมืองกาญได้รู้จักจัดหน่วยเคลื่อนที่ของโรงพยาบาลเดชาไปตรวจให้ประชาชนออกเยี่ยมชาวบ้านแล้วก็ไปมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนในพื้นที่ด้วยแต่มาสมหวังเอาจริงๆก็เมื่อปี สามสิบห้าแหละค่ะได้เป็นสสสมใจนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยยุคทองคือช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คุณหมอก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการของกระทรวงสาธารณสุขค่ะในรัฐบาลของคุณชวนหลีกภัยจากนั้นก็ย้ายการสังกัดพรรคนะคะไปอยู่ที่พรรคไทยรักไทยแล้วก็ประชาธิปัตย์ต่อมาจนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ให้ลูกสาวคือดร.จุ๊บลงไปเล่นการเมืองเป็นสสกาญจนบุรีแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็สอบตกแต่ก็ยังคงมีความหวังว่าในอนาคตนั้นลูกสาวคนนี้จะมาสืบสายเส้นทางทางการเมืองต่อจากคุณพ่อในอนาคตคงต้องรอลุ้นกันแหละค่ะคุณผู้ชมคะว่าจะสามารถเจริญรอยตามที่คุณพ่อหวังเอาไว้ได้หรือไม่และทั้งหมดนี้ก็คือคนในข่าวในวันนี้ค่ะ